こんにちは Hello มามุมนี้ก่อน มีอะไร มี อันนี้ให้ฟรีนะคะ หยิบได้เลย
ママこの絵すごいさ、200円だって。
โอ้ คิเร อันนี้ 200เยน
ママ、人参ないよ。
โอ้ สวยมากเลย เป็นงาน handmade นะคะ
ママ、人参ない。
ประดิษฐ์จากเนนโด
ママ、人参ないよ、人参。
สวยแล้วก็ระบายสี สวยมากเลยอ่ะ
人参ない。
ให้น่ายกะ สลัด 50 เยน 15 บาท ก็ถือว่าถูกมากเลยนะ 2 กรัม 100 เยนเนี่ย ก็เหี่ยวๆหน่อย แต่ข้างในก็ยังสวยอยู่
ママ、きゅうり食べたい。
หัวผักกาดสดๆเลย นี่ ให้ เดี๋ยววางไว้ก่อน ยังไม่ได้เอาเงินมาลูก ขากลับนู่นรถออกมาค่อยมาซื้อดูไว้ก่อน นี่100 เยนนะคะ เบลอเธอไหมด้วย สุกิก็มี เหี่ยวแล้ว กวางตุ้ง ปลอดสารพิษ มีข้าวสารด้วยนะคะ น่าจะกี่ 1,000 เยน ข้าวสารกี่กิโลคะ 5 กิโลเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แตงกวา100 เยน กระเทียม100 เยน 150 เยน ขิง นี่อย่างนี่ กิ้งกั้ง กิ้งกังน้อย ส้มน้อย ส้มจิ๋ว อันนี้ handmade นะคะ เป็นคุณแม่ลูกน่าจะ2 คน <laughs> เจอกันก็ได้ทักกันบ้าง นำประสาย นี่หนังสือพิมพ์ยัด handmade นี่กระป๋องหยอดเหรียญเวลาซื้อเสร็จแล้วซื้อนะคะ ก็หยอดปิ้งปิ้งลงไป การลงทุนที่เยอะมาก มีทั้งวิทยุให้ฟัง แล้วก็มีวงจรปิดอยู่ประมาณ4ตัว <laughs> มีพัดลมเป่าหน้าร้อน ได้กำไรบ่น้อนี่เนาะ <laughs> อ่ะป้า เดี๋ยวมาเอาค่ะ มันจะมีทางเดินทางนู้น อันนี้กำลังลงข้าวโพดเกษตร ข้าวโพดอาหารสัตว์ ไข่นกกระทานะเขาเลี้ยงไข่นกกระทา มันจะมีทางเข้าไป ตรงป่าตรงนั้นนะเป็นหมู่บ้าน มันมีนกเยอะ ตรงนี้จะมีเห็ดผึ้งด้วยนะ เห็ดผึ้งขาลายอ่ะ กินได้ แต่แม่ก็ไม่กล้าเก็บนะ แต่แม่รู้อยู่มันกินได้
テントウムシ。
ช่วงนี้ก็เต็มแหละลินจัง ไอ้แมงเต่าทอง เอามาเก็บดอกไม้ มันก็จะคล้ายๆดอกราตรีบ้านเรานะคะ แล้วก็หอมมากเวลากลางคืนเย็นๆ หอมคลุ้งไปหมดเลยนะคะ มันหอมมากๆเลย ชักดอกยางหลงซื้อแล้วแหละ ก็ชอบเก็บไปลอยน้ำหอม มาวางไว้ห้องน้ำ หอมเหมือนดอกสเลเตบ้านเรานะคะ เหมือนกันเลย แต่กลิ่นจะแรงกว่า แล้วดอกสเลเตญี่ปุ่นก็มีนะ สีขาวอะ่ะ แต่กลิ่นไม่แรงเท่าดอกสเลเตไทย แต่ดอกนี้กลิ่นดอกสเลเต แต่ต้น ราตรีนะคะ เป็นเถาวัลย์ แปลกไหม กำลังบานเต็มเลย แม่เก็บขอเก็บนิดนึง อยู่ตามรั้วนะคะ รั้วในป่า หอม หอม หอมมาก แล้วแม่ออดกับน้องคลินก็เดินมารับน้องคันนานะคะ ตรงลานเกษตรตรงนั้นที่ให้เขาที่ปลูกผัก เหมือนกับว่า คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มีหน้าที่ปลูกผักเราก็ มาเช่าที่ปลูกผักได้นะคะ ที่นี่ เหมือนประมาณว่าปีละ 2,000 เยน ปีละ600 บาท ปี500 บาท อะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะ แถวนี้ก็จะมีอยู่เป็นโซนๆไป มาแล้วเอา
大丈夫ですか？
พี่คารินจังเดินคุยกับเพื่อน
何しようか、ふんって何だよ。
ใช่
あさくんは毛虫の、
ลุกขึ้นคันนาเด้อนางเลือกชุดไปโรงเรียนเอง ชุดจะขึ้นเครื่องบินไปหายาย ปรากฏว่าโควิด โอ๊ย ダメダメよかなちゃん。悪いよ。ね。
บุคคิริ น้องกนาไม่ใช้คำว่าบิคคุรีนะคะ ตกใจบุคคุริ <laughs> เอ้าเรียนเห็ดอย่าง แม่เรียนบ่ทันดอกลูกเอ้ย แม่วิ่งไม่ทันลูกจักรยานไม่ได้มานะคะวันนี้ อาสุดเราประจำซอยน้องอัวไปเมื่อบ้านลูกบ๊ายบาย